สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องผีนะคะสำหรับใครที่อยู่คนเดียวรีบไปหา
แม่สับข้าวแบบนี้ให้แม่ทำให้หนู
ข้างล่าง
แม่กลัวทำให้แม่กลัวแม่กิน
นะคะ รีบไปหาคนข้างล่างในบ้าน
เดี๋ยวแม่ไม่กินไข่กินเยอะ
หรือถ้าใครอยู่สวนสาธารณะแล้วสาธารณะมีคนไปอยู่ที่ตรงคนค่ะ
อะไรนะ
คำเตือนนะคะใครที่มีอายุไม่เกิน13 ปี ควรได้รับคำแนะนำเพราะมันน่ากลัวอยู่นะ
แม่
ถ้าทุกคนไม่น่ากลัวคุณก็ว่าแล้วค่ะ โอเคเริ่มนะ
โอ้ ต้มแล้ว
ตอนนั้นใช่ไหมเราเป็นคนที่กลัวผีมาก
น้องบอกว่าเรื่องของพี่แม็กเรื่องของหนู แล้วเราก็จะไม่ซื้อนมให้น้อง
ขอโทษที่ปิดไมค์นะคะก็ พี่เราใช่ไหม คนที่เลี้ยงเราเขาชื่อว่าแบมอายุ
เลยเหรอ
11นะคะ
เยอะแยะ
ไก่แม็ก
แล้วเราก็แบบ แล้วพี่เราเหลือบไปมองตรง ขอโทษนะคะพอดีปิดไมค์นะ พี่เราอ่ะชื่อว่าแบมอายุ11นะคะขอซ้ำนะใครที่จำไม่ได้
มีกินกล้วยมีกินอะโวคาโดเลย
เขา เหลือบไปมองตรงข้ามข้างหน้าบ้านเราใช่ไหม แล้ว เขาก็เห็นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือเขาเห็น คนเอียงคอ1 เมตร และตาโตโบ แลบลิ้น และ นิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้เขาติดกันแต่นิ้วโป้งทั้งสองข้างไม่ติดกันแนบหู นิ้วโป้งสองข้างเสียบเข้าไปในหูประมาณ ไม่ลึกมาก1 เมตร
I show you love
พี่เราเห็นอยู่แต่เดิม แล้วพี่เราหยิบไปเอาอะไรก็ไม่รู้
กินเนาะ
ใช่ไหม แล้วเราก็
ไอ้กิ๊บ
เห็นแล้วพี่เราก็ออกมาพอดี
สองทุ่มหนุนหวยทุ่มยังไม่ทุ่มเลย
แล้วพี่เราก็บอกว่าอย่าไปดูอย่าไปดู แล้วก็ทำไม ถึงดูไม่ได้ เราก็งงไง เรางงทำไมถึงดูไม่ได้ แล้วพี่เราก็เรียกเราเข้าบ้าน แล้วจังหวะนั้นเราอยู่กันสองคนไงแล้วนางเป็นคนที่กลัวผีมาก
แล้วแว่นตาอยู่ไหนเนี่ย
แล้วเราก็บอก
ถ้าไปโดยที่ไม่มีแว่นตามันก็ไปหรอก
เราก็คิดว่าผีมันไม่มีจริงแกมันมีจริง ตอนเช้าข้างหน้าบ้าน ก็คือ
อ๋อโถยูลอวะโต
เราบอกเลยนะ ว่า
เออ
เราเห็นจริงกับตา
วันนี้
ตรงข้างบนของพี่ข้าวหอม ตรงข้ามบ้านหน้าตรงหน้าเรา ใช่ไหม นั่นแหละ
เดี๋ยวไปซื้อที่พัก
ข้างบนตรง เตียงนอน
กล่องนะกี่กล่องนะ
ข้างบนตรงเตียงนอน
200 260 เท่าไหร่
แต่ไม่ตรงเตียงนอนนะคะทุกคน
48
เป็น
50
ตรง
โอ้ยตังค์ไม่พอแล้ว
หน้าต่างริมหน้าต่าง
แม็กไม่มีไอ้นี่
แล้วก็
ที่คาดผม
ทำไม
เอาไม่พอ
มันชักจะน่ากลัวไปแล้ว แล้วเราก็แบบคือทำใจไม่ไหวอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
ใจสะอาด กายไม่สะอาดไม่เป็นไร
เราก็เลยแบบ เราก็เลยเข้าบ้านแล้วปิดรั้วปิดอะไรให้หมดเลยไม่ให้เข้ามา ใช่ไหมแล้วเราก็มันก็เงียบสงบแต่ความที่ไม่เงียบก็คือมัน คือ เนี้ย มันแลบลิ้น2 เมตร อีกนะทุกคน เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะ พี่เราก็แบบ สงสัยไง ว่าไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็งงอ่ะงง เราก็ ทำใจไม่ได้แล้วนะก็อยู่กับมันอะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะร้องไห้ยังไงอ่ะ โอ๊ยไอ้นี่ เราก็เลยแบบ บอกพี่สาวไปว่า พี่หนูกลัวหนูกลัวหนูไม่ไหวแล้วหนูขอขึ้นบ้านได้ไหมขึ้นบ้านเราแล้วพี่เราก็บอกว่า อย่าขึ้นอย่าขึ้นแล้วก็งง แล้วพี่เราเคยขึ้นมาแล้วแล้วเจออะไรก็ไม่รู้มันน่ากลัวมาก นะเจอ คนเงาลูกล่าม เป็นแบบโตโตสูงสูง ประมาณ150นางยืนอยู่เงาดำ แล้วนางก็เดินออกไป ใช่ไหม นางเดินออกไป ความเป็นไฟ ตรงที่พี่แม็กเราอะเป็นพี่ของพี่เรานั่นแหละพี่เป็นพี่เราแท้ๆเลย นะเขาก็ มาใช้เหมือนให้ไปเอาชาร์จแบต ให้พี่หน่อยเร็วๆเร็วๆ ก็คือเราไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วพี่เราก็เล่าอะไรให้ฟังเมื่อก่อนนั้นมีคน ชายชราเขาเป็นคน เป็น ไม่ค่อยแก่มากอายุไม่เกินมาก บอกว่า เขาให้ผูกคอตาย คือเราก็คิดเราไม่น่าเลยเราไม่น่าขึ้นไปเลยเราไม่น่าไปท้าทายกับมันเลยแล้วก็มันตอนกลางคืนนะทุกคน สำหรับใครที่กลัวผีไปดูกับคนเยอะๆนะขอร้องอย่าดูคนเดียวเด็ดขาด แล้วก็ <laughs> ให้ตายบ้าบอ เราก็พูดแบบนั้นนะแล้วพี่เราก็บอกจริงจริงจริงผูกคอตายหนึ่งคน แล้วก็แบบ <laughs> ไม่จริงอ่ะพี่ทำไมพูดแบบนี้กับหนูแล้วก็บอกว่า พี่ก็บอกว่า พี่เราพี่ชายเราแท้ๆเลย เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงแล้วทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้อ่ะแล้ว เราก็ไม่รู้มั้ง เราก็แบบทำใจไม่ได้ เราใจเต้นตึกๆเลยจังหวะนั้นมีคนเคาะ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 ประตู นะ มีคนเคาะประตู นะคะก็เรื่องนี้ก็จบไปบ๊ายบาย